เล่าหมดเปลือก เจนนี่รัชนก เผยวิธีมัดใจสามี ยิว มีทั้งชุดซีทรูและชุดนักศึกษา พร้อมเล่าสาเหตุเคยทะเลาะกันจนเกือบบ้านแตก เปิดบ้านหลังใหม่เจ้าของค่ายเพลงดัง ได้หมดถ้าสดชื่นของคุณแม่สาวสวยเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต และสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลพร้อมเผยเรื่องเล่าสุดลับสาเหตุทะเลาะกันตอนวาเลนไทน์จนบ้านเกือบแตก ก่อนกระซิบวิธีมัดใจสามีเจนนี่เผยมีทั้งชุดซีทรูชุดนักศึกษาและวิกผมสำหรับเปลี่ยนบรรยากาศทำการบ้านเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2566 รายการตีท้ายครัวได้ยกกันไปถ่ายทำที่บ้านของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งบรรยากาศภายในบ้านสดใสมากเต็มไปด้วยสีชมพูซึ่งเป็นสีโปรดของเจ้าตัว โดยเจนนี่เผยว่าตั้งแต่ย้ายมาที่นี่เงินไหลเข้ามาไม่ขาดสายเพราะบูชาไอ้ไข่และพระพิฆเนศ ทั้งนี้ในระหว่างที่พูดคุยกันเจนนี่ได้เปิดเผยเรื่องราวความรักของตนกับสามีว่าก็อย่างที่ว่าคือเราอายุมากกว่าตั้ง4 ปีแล้วก็2ตอนที่ว่าจีบกับยูนะข่าวเช้าเขาเยอะมากคือเจ้าชู้ ใช่ค่ะ แล้วผู้หญิงคือแบบเยอะสุดๆ ตอนแรกก็แอบถอนใจแล้วว่าเราคงไม่ได้แต่ว่าด้วยความเป็นเราเนอะเราก็มั่นนิดหนึ่งมันอาจจะหยุดเพราะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ส่วนเรื่องวิธีการมัดใจเจนนี่เล่าว่าสามีเป็นคนซื้อให้ เป็นซีทรูเบาทรูเบาค่ะ แต่ว่าล่าสุดเขาให้หนูไปซื้อชุดนักศึกษาแต่หนูแอบไว้หนูไม่คิดว่าจะเอามาออกอากาศหยิบมาโชว์ นอกจากนี้เจนนี่ยังมีวิกผมไว้สำหรับเปลี่ยนบรรยากาศด้วย พร้อมเล่าว่าถึงสามีจะเด็กกว่า แต่ก็เคยขอให้เธอเรียกว่าพี่ขาด้วย ซึ่งเจนนี่เองก็มีความสามารถในการใช้น้ำเสียงอ้อนสามีได้ดีไม่แพ้กัน เมื่อถามถึงเรื่องที่ระเบิดลงช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา เจนนี่เล่าว่าระเบิดลงเพราะว่าเงินยิวอยู่ที่หนูตลอดแล้วเขาเบิกเงินวาเลนไทน์400,000แล้วเราคิดว่าถ้าเบิกวาเลนไทน์มันต้องของเรา เพราะว่ามันคือวาเลนไทน์สุดท้ายแล้วบึ้งบึ้งมาหน้าบ้านแล้วพี่มอเตอร์ไซคันสีเขียวที่จอดอยู่ข้างหน้าไง เจนนี่ได้บอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดแค่เรื่องเงิน แต่คิดเรื่องความปลอดภัยเนื่องจากตนมีลูกกันแล้ว ทำให้เป็นห่วงมากทว่าตอนเย็นพอสามีซื้อกระเป๋ามาให้ ก็กลับมาดีกันเหมือนเดิม